ชุด 3 ตัวแอดเทพมาแล้วตัวจริงเสียงจริง 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เลขนี้นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีวันพระธรรมสวนะเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะเป็นมื้อบุญเดือนสี่ของพี่น้องไทยคอนสานเนาะค่ะบ้านพี่น้องบ้านแม่ม่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีบุญเดือนสี่ค่ะแรม15ค่ำนะคะมื้อนี้เป็นมื้อตักบาตรใส่บาตรกันค่ะพี่น้อง สำหรับบุญเดือนสี่ก็จะมี ข้าวปุ้นเนาะค่ะขนมเส้นค่ะแล้วก็มีคั่วเนื้อคั่วปลาเนาะค่ะสำหรับ ประเพณีอาหารการกินบ้านแม่ม่อนเนาะค่ะ หลังจาก ใส่บาตรเสร็จก็จะมีการละเล่นเนาะค่ะสมัยแต่กี้เนาะค่ะเล่นสบาเล่น หม่อนสอนผ้าเล่นดึงเชือก อีหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าสมัยนี้ก็จะมีการจัดงานอยู่ที่อำเภอเนาะค่ะเป็นการแห่เนาะค่ะ แห่ของตำบลต่างๆเนาะค่ะเขาเรียกว่างานประเพณีบุญเดือนสี่ค่ะพี่น้องตอนแลงมาก็จะมีการ สมมาผู้เฒ่าค่ะขอขมาผู้เฒ่าค่ะ เที่ยวไปผูกแขนกับผู้เฒ่าผู้แก่บ้านนั้นบ้านนี้ค่ะสมัยแต่กี้เสือกแขนเต็มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นประเพณีคร่าวๆเนาะค่ะสำหรับ บ้านแม่ม่อนเนาะค่ะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อๆเนาะค่ะ มาเข้าสู่การรายงานชุดตัวเลขกันค่ะท่านผู้ชมตัดภาพมาที่นะคะชุด3ตัวและ2ตัวของแอดเทพนะคะหลังจากที่มีชุดปลอมเนาะค่ะปล่อยชุดปลอมออกไปเนาะค่ะพี่น้องแม่มอนปล่อยไปวัง2-3 มื้อนี้ค่ะชุดจริงมาแล้วนะคะตัวจริงเสียงจริงเพิ่นว่าเนาะค่ะ1 เมษายน66 3ตัวตรงและโต๊ดนะคะ320 321 324 326 3238ค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะ826นะคะ ชุด คู่โต๊ดนะคะ32 32 52 52 26 26เพิ่นว่าเนาะค่ะก็หาค่า x มาใส่นะคะโดยแอดเทพก็ได้ให้เลข3และเลข8แล้วก็เลข2เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ ชุดหลักร้อยนะคะ และก็มาต่อกันที่แนวทางสูตร 2 ตัวล่างของแอดแพนแพนนะคะ เด่นที่ 0 และ 1 ค่ะ 0 เท่ากับ 07 08 09 นะคะ 1 ก็เท่ากับ 17 18 และ 19 นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขมหาเฮงนะคะ ท่านผู้ชมวันที่ 1 เดือน 4 66 นะคะ 31 และ 38 นะคะ ตามมาติดที่แนวทางของแอดมินเอกนะคะ 1 เดือน 4 66 ชุด 2 ตัวมี 13 14 70 74 68 และ 77 ค่ะ ชุด 3 ตัว 578 431 841 และ 441 นะคะ และค่ะท่านผู้ชมก็ชวนมาเก็บแนวทางของแอดเทพอีก 1 ชุดนะคะขอโทษเนาะค่ะที่บ่ได้เอานำเสนอต่อกันเนาะค่ะ 1 เมษายน 66 ที่เป็นใบเขียนนี้นะคะท่านผู้ชม 324 325 326 นะคะ 2 ตัวมี 32 24 25 และ 26 ค่ะ และชุดล่างนะคะน่าจะเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นขีดขั้นไว้ค่ะ 91 และ 98 นะคะ และก็มาต่อกันที่แนวทางของพ่อใหญ่วิทย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันที่ 1 เดือน 4 66 3 ตัวมี 260 261 262 360 361 362 นะคะ สังเกตได้ว่า 362 ก็ตรงกับแนวทางของแอดเทพอยู่นะคะท่านผู้ชม 60 61 และ 62 นะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามาตัวค่านะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ เข้าบ่อยเดินดีมาหลายงวดติดนะคะท่านผู้ชม เข้า 3 ตัว 2 ตัวเนาะค่ะ และงวดวันที่ 1 เดือน 3 เข้า 55 นะคะ เป็น 2 ตัวล่างตรงๆเนาะค่ะ 3 ตัวหลุดค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมานะคะ มาตัวค่าก็มาที่ 7 และ 8 นะคะ เข้าทั้ง 7 ทั้ง 8 ค่ะพี่น้อง แต่ชุดเจาะเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ เข้าเป็นคู่โต๊ดก็คือ 8 7 นะคะ 3 ตัวเพิ่นเอา 5 ไซเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยหลุดไปนะคะ มาดูงวดใหม่ 1 เดือน 4 66 นะคะ มาแน่ๆงวดนี้ 0 และ 1 ค่ะท่านผู้ชม 02 00 05 10 12 15 เอามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 00 02 05 10 12 15 เนาะค่ะ 3 ตัว 400 402 405 410 412 415 200 202 205 210 212 และ 215 นะคะ ชอบก็ตามเนาะค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดลิขิตนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เมษายน 66 รูดที่ 6 และ 7 ค่ะ เจาะ 2 ตัวคือ 60 61 68 69 70 71 78 และ 79 นะคะ เราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางชุดนี้ค่ะ ใบขาวปลดหนี้ชุด 3 ตัวนะคะงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดใบขาว 3 ตัวปลดหนี้นี้นะคะ แต่เพิ่นเข้าเลขลางอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้ 1 เมษายน 66 นะคะ 489 481 4 452 487 589 581 402 587 582 507 583 และ 807 นะคะ และนี่ก็คือชุด 2 ตัวนะคะ เพิ่นให้ชื่อว่าเซียนหวยล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาละค่ะ ต่อไปเฮาสิเอิ้นเพิ่นว่าเซียนหวยล่างเนาะค่ะพี่น้อง 1 เมษายน 66 นะคะ 36 38 32 33 46 48 42 43 56 58 52 53 16 18 12 และ 13 นะคะ ค่ะ กลับตัวด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนก็จะฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ